ใหม่เอาใหม่ อ้าย มื้อนี้แม่ณีสรงน้ำพระเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่เลิกทำเสียงแบบนี้ได้ไหม
บัดนี้ลูกสาวก็มา มันก็กวนส้นตีนแม่ณีหน่อยหนึ่งจ้า เอาเรียงไว้ข้างหลังติ ว่าหั่นแม่ณีก็ไปหาลูกชายมาบ่ได้อันนั้นซ้ำ เออ น่ะ เห็นบ่น่ะ
เออ เพิ่นนี่หัวเดียว
อืม
เออ ใช่ ใช่
ดีกว่า เวลาถ่ายรูปมันแบบมันบ่ได้อะ
ใจเย็นๆ ใจเย็น
เนี่ย เอาแก้ในพูดกระป๋องแล้วกระเป๋า
เออ เผาไหม
อืม
เดี๋ยวจะแป้งกิน แป้งหลังจากทำความสะอาดเราต้องมีแป้งมาโปะ
อืม อ่ะ
แป้งมาทา
เอาย้ายไปแม่
แป้งถึงห้อง
ย้ายเช็ดให้พ่อกับแม่กับพี่ปิมแม่
เอาแป้งมาก่อน
เช็ดก่อน แกต้องเอาสำลีเช็ดก่อนน่ะนะ
ต้องน้ำสาดแล้วค่อย
เอาเครื่องไม้มาถ่ายก่อนก็ได้ มันสีมันนอก
อันนี้ก่อน
นี่เบิ่ง
โอ้ย มันบ่นั่นหรอก มันบ่ได้เฮ็ดมันแพง
อย่าเข้ากล้องนี่
พอดีพอดี
แต่บ่ต้องติด เฮ็ดจังซี่วะ เดี๋ยวดู
อาจารย์ พี่หมูมันว่าอาจารย์
อะไร ว่าอะไร
หมูมันเห็นไหม
กูไปขี่บ้างก็ได้
พี่รีบไปขี่ได้ น้องขี่เลย
โอ้ย ทำไม เอา อันนี้
นี่ผีรุ่นพี่ นี่ผีรุ่นน้อง นี่ผีรุ่นน้องทีหลัง
เด็กสุด
เอาพี่ปิมแล้วก็ยิ้ม
เอ้า หนูเป็นคนเลือก
ยิ้ม นั่นก็ยิ้มพุ่น
เออ หนูก็เป็นคนเลือกอีก
นั่นแล้วอยู่โกบปาง
ว้ายไม่ย่าน
อีหลีน่ะ อีหลีอีหลี
เอาก็รูปถ่ายอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ มาดูใบที่น่ะ
อีนี่แหละเป็นคนถ่าย ครูก็บอกว่าปริญญา รูปเนี่ย มีรูปครูกับน้อง
เบิ่งนี่ ไล่ตามอายุไปเลยเห็นไหม 33 นี่ 61 นี่ 81
ของพ่อทำไมโดนอันนั้นน่ะ
ห้ามพูดคน
อืม
ทำไมแล้วห้าม
ถ่ายนำกันมื้อนั้นน่ะ เขาเอิ้นลูกชายไปถ่ายนำ
สรงน้ำพระจ้าพี่น้อง
มีวงเล็บด้วยนะ
วงเล็บปิม
วงเล็บชื่ออีก
หนูเป็นคนสั่ง
ยมทูตงงเลยเนี่ย โอ้โห ไป
สรงน้ำพระจ้าพี่น้อง
40 องศา 47
สรงน้ำพระจ้า
มันบอกว่า 37 แต่
เพิ่นมันละเอ็ดไปนั่น
เสร็จแล้ว
จ้า อาบน้ำลูก
เนี่ย
ลูกเอาห้องแม่ถ่ายที่เหรอ
สู้ไอโฟนไม่ได้หรอ
เอา YouTube ถ่ายแบบนี้ มันถึงจะเป็น YouTube ท่าเนี้ย
ข้าวร่มเย็นเป็นสุขนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้า สรงน้ำพระนำกันจ้าพี่น้อง
ใส่หมวกเยอะ ใส่หมวกเยอะ บอกไว้ก่อน
อย่าใส่หมวก ถอด
หัวกู
<coughs> เออ
จบ จบ เข้าใจยัง
ปีนึงครั้งนึงเนาะจ้ะ สรงน้ำพระ
เออ
ปีใหม่
ดูกลัวเขาไม่รู้ว่าใช้
นี่ไทย
ชิบหายรู้แล้วว่ารวย
เอาอีกแล้ว
เอาบัวมา เข้าไปเดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายให้ติดแม่ด้วยเลย แล้วก็ให้ไปพากย์เสียงเองได้ปะ เอาทำเองอีก ไม่สนใจ ไม่ได้
พากย์เสียงบ่เป็น
อ่ะ ยายนุชสอนดิ ยายนุชทำเป็นแล้วหนูเห็นละ
ไม่ได้ธรรมดา
นั่น
ไม่ธรรมดา เอ้า ไม่ใช่ไอ้โตนี่หว่า ไอ้แดง
ดูถ่ายดู
โอ้
นี่ก็เอาน้ำหอม
พี่เป้ไม่ไปขี้เหรอ
น้ำ เอาสำลีไปเช็ดดี ไปเช็ดให้พ่อกับแม่นำจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
เอาตังๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอาตังๆ คือก้าวสูงแท้ เอาตังๆ
จ้ะพี่น้อง
ดูกล้องเห็นไหม มันต่างกัน หนูถึงบอกให้แม่ใช้ไอโฟนนี่ เห็นไหม เห็นยัง
อืม
เออ หนูถึงบอกให้แม่ใช้ไอโฟนไง
มันก็สวยอยู่ระดับหนึ่ง
อย่าหลอกตัวเอง
อื้อหือ
ซื้อมา 20,000 เสียใจไหม
จ้า เป็นสุขมาจ้าพี่น้อง มาเด้อ สรงน้ำพระจ้าพี่น้อง
อืม
มันร้อน ดูแลนกหนูด้วย มันยังเด็ก
อืม อีกจะไปไหน
บัตรประชาชน ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
สำลีเบิด
ถ้าเลิกเช็ดก็จะเอาแป้งทาไม่ใช่เหรอ ตอนล้างคงไม่ได้แล้ว
ทาแล้ว ทาได้แล้ว เอาเช็ดหมดแล้ว ทาให้พ่อกับแม่ด้วย